ซนอีกแล้วซนอีกแล้วซนอีกแล้ว ฮะซนจังเลย ซนจังเลยไปไปไหม ไปไหม ไปไหนดีโอ้ยอย่างแงบเจ็บจ้ะเจ็บจ้ะ เอาปิ่นโต เอาปิ่นโตเล่นปิ่นโตไปนี่เล่นของเล่นตัวเองไปนี่ ปิ่นโต อันนี้พัดลมพัดลม พัดลมพัดลม เออ เล่นพัดลมไปเป็นเด็กก็ต้องเล่นของเล่นนะห้ามซนนะ <laughs> ฟี่ ฟี่แม่ไปดูหนังในห้องได้ไหมอ่ะ ไม่อยากดูซีรีส์อ่ะ ทุกคน ดูนะดูนะดูนกนะนกขี้อ้อนนะ เนี่ยเนี่ยอะไรอะไรอะไรดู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 ก็ทำดูก็ทำ <laughs> ดูดู เออใครเห็นเห็นนกเล่นของเล่นแบบนี้บ้างเนี่ยฮะมีใครเห็นนกเป็นแบบนี้บ้าง อะไร ฮะอ้อนอะไรอึกกึกกึกกึกอะไร มีคางด้วย ดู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 เอาเอา ทำไรลูกทำไร อืม เอา มุดทำไมอ่ะจะนอนเหรอ อืมดูมือดูมือ ให้แม่พานอนเหรอหรือไง ฮาฟี่ ดูดูดูมันจะเล่นดูมันจะเล่นไอตัวเล็กเนี่ย ดูดูดูเขาทำนะเอาเอาดูดูเนี่ย <laughs> เอาเนี่ยดูนอนเองนอนเองเอาทำไร ดูดูดูฟี่ดูฟี่นะ ซนไม่ไหว ซนไม่ไหวจริงๆ หนูว่าน่ารักใช่ไหมอ่ะ <laughs> หลงไม่ไหวดูดูเอาเนี่ยเนี่ยดูเนี่ยมันชอบเป็นอย่างเงี้ยชอบมานอนกระแทะแล้วก็แต่ตะแคงอย่างเงี้ย เนี่ยดูดิดู เกิดอะไรขึ้น หืม What happened <laughs> อะไรลูฟี่ดูนะดูนะอ่ะอ่ะอ่ะดูดูดูพฤติกรรม นกอะไร นกบ้านใครเป็นแบบนี้มั้งเนี่ย นกบ้านใครเป็นอย่างนี้มั้งคะ นกบ้านใครเป็นแบบนี้มั้งคะ ดูดูอ่ะ <laughs> แก้เหงาได้ดีเลยเนี่ยดูดูฟี่ฟี่ก็ทำ อะไรดูฟี่ อุ้ย พ่อเขาจะหาน้องมาให้อีกแล้วเนี่ย อืมเขาถามแม่เอาฟอร์พัดไหม เอาฟอร์พัดไหม ไม่เอาแล้วขี้เกียจเลี้ยงแล้วมีฟี่ก็ จะแย่แล้วเนี่ยดูดูดูกิ้งไปกิ้งมาอะไรเป็นอะไร อะไรของเธอ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ของผมกับแม่นะครับสวัสดีครับ